รื้อแบบข้างวันนี้รื้อแบบข้าง เอ้ย เนี่ย อ๋อไส้ วันนี้มึงเหมาหรือหรือไส้ เนาะ ไม่ได้เหมา โอ้โหแล้วมึงไม่เหมาเลยวะ โอ้โห แล้วลุงมึงไปไหนลุงมึงอ่ะ กลับบ้านไปนอนละ โอ้โห ไม่สบาย เป็นโควิดหรือเปล่าวะ เออ <laughs> โอ้โหรื้อง่ายเว้ย รื้อวันเดียวจะเสร็จแล้วเว้ย เข้าแบบเป็นอาทิตย์ <laughs> เข้าเป็นอาทิตย์หรือวันเดียว โอ้โหแน่นอนเว้ย <laughs> หรือแบบอันนี้หรือแบบหรือแบบข้าง ทีมงานทีมงานสายหรือหรืออย่างเดียว